<laughs> เอามานี่ เอามานี่
ขี้เหนียวว่ะ กินคนเดียวเลย
เอามานี่
ตัวนู้นไม่ได้กินเลย
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป สมาชิกใหม่ยังเข้ากับฝูงไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับตัว
หมูก็หมู ครับสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมรายการลัดเลาะครับผมวันนี้วันที่
สวัสดีค่ะ
2 มกราคมปี
สอง
2564 นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะคะ แฟนๆของลัดเลาะ
ครับวันนี้จริงๆเราก็ไม่ได้มีแผนจะไปไหนครับแต่ว่าพอดีเมื่อเช้าเราได้ยินข่าวดีนะครับเราดูในข่าวแล้วก็มีเขาบอกว่า
เกิด
ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย มีลูกยีราฟเกิดใหม่นะครับก็
ซึ่งจริงๆวัยเราก็ไม่น่าไปดูยีราฟแล้วเนาะ
งั้
แต่ <laughs> ก็
นเอาเป็นว่าลัดเลาะคลิปนี้สำหรับเด็กๆแล้วกันนะครับก็ถ้าใครมีลูกหลานก็เรียกมาดูลัดเลาะกันนะครับก็วันนี้นะครับ ผมก็เห่อกล้องนะครับผมไปซื้อนี่มาครับ osmo action นะครับจริงรุ่นนี้มันออกมานานแล้วแต่ว่าพอดีลดราคาเยอะก็เลยไปถอยมานะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาว่าคลิปนี้เราจะใช้ กล้องนี้ถ่ายตลอดคลิปเลยนะครับและผมจะไม่ต่ออุปกรณ์พ่วงเลยจะใช้มีแค่นี้แหละมีแค่ตัวขายึดกล้องเนี่ยแหละแล้วก็ ไมค์เมยก็ไม่ต่อเดี๋ยวจะดูว่าเสียงมันดีหรือภาพดีแค่ไหนนะครับไปดูกันนะครับ ก็ ไปเราออกเดินทางกันดีกว่า
ไปได้
ครับผมครับ
ขณะนี้เวลา บ่าย 2:30
เที่ยงครับ ไม่ใช่
เพราะนาฬิกาเราตาย
มั่วแล้วนี่มันยังไม่บ่ายโมงเอาโอเค ไปเจอที่เขาเขียวครับ
โอเค
ครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วนะครับก็ต้องจอดรถก่อน แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้นครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย
จอดรถก่อน
สมัยนี้มันคือไม่ได้เที่ยวนานแล้วตั้งแต่เด็กแล้วอะ ไม่รู้ว่าเขาสามารถเอารถเข้าไปได้หรือเปล่า
ไม่ได้มานานมาก
ไปดูกัน
ว่าเราเข้าไปได้
ก่อนเข้าไปสแกนไทยชนะก่อนนะครับ
ซูโนนอม อ๋อไม่มีห้ามนำอาหารใน
เรียบร้อยไป ไหนอ๋อนี่เป็นขั้นตอนเหรอ
ไม่ใช่เป็นขั้นตอนเป็นแบบ
สวมหน้ากาก2ตรวจวัดคัดกรองปุ๊บสแกนไทยชนะล้างแอลกอฮอล์เจล4 5ห้ามนำอาหารงดสัมผัสปุ๊บ
โอเค
เฮ้ยอุณหภูมิต่ำ
ต่ำมาก 36.6 เอาไหม
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
กี่ท่านคะ
สองครับ
สองค่ะ
เป็นผู้ใหญ่สอง
ค่ะ
รถหนึ่งคัน
ค่ะ
รถมาจากจังหวัดไหนคะลูกค้า
กรุงเทพครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ เป็นผู้ใหญ่สองรถหนึ่งคันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมด380ค่ะ
ค่ะ
โอเค วันนี้ลูกยีราฟที่เกิดเมื่อวานเขามีให้ดูไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
เขาเดินออกมาใช่ไหมฮะเขา
ลูกค้าต้องไปดูเองอะค่ะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเดินออกมาหรือว่าเขาจะ
อ๋
อ๋อต้องไปรอ
นอน
อ
ลุ้นกัน ก็ไปรอลุ้นกัน ก่อนยีราฟจะออกมาไหม
นี่เป็นบัตร ไม่ได้มานานนะก็ มีรูปแบบบัตรนี้
ผู้ใหญ่สองคนรถหนึ่งคัน
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าในสวนสัตว์
มา
อ้าว อันดับแรกทำไงดี
เข้าได้ไงวะเนี่ย
อ่ะ
คนนะไม่ใช่ลิง
<laughs>
อ๋อนี่คือวัวแดง
วัวบ้านเราเหรอ
วัวมันเป็นวัวแดง
วัวแดง
ใช่ มันจะกระทิงแดงนะ
วัวแดงแหล่งธรรมะเฮ้ย อย่าควิดกันนั่งวิ่งไม่ทัน
โอ้ยเพิ่งได้หญ้าใหม่ไปกินเนี่ย
อร่อย
คุณก็พูดเหมือนกันเลยวันนี้วัวแดง
อุ้ยดูคนนั้นอายุเยอะแล้วแน่เลย
วัวแดงหน้าดำ ตากแดดเยอะ
โอ้ยหน้ามันนวลนั้นน่ะน่าจับอ่ะ มอมอ
อ๋อ
มอมอ
อร่อยไหมล่ะแก
มันบอกว่าวิ่งหนีผมไม่ทันนะครับ
ถ้าแกมาไม่ได้แล้วก็ติดร่อง
วันนี้มาได้เลย
มันขึ้นมาไม่ได้
ไปขึ้นไง
ยังไงนะเมื่อกี้เนี่ย
สมาชิกใหม่ยังเข้ากับฝูงไม่ได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับตัว
อ๋อ นะครับกำลังเขียนใบสมัคร
สู้เขา อ๋อ
โหปีนึงยังเข้าไม่ได้เลยครับ อ๋อ
อ๋อน่าสงสารมันเนาะ
เอาทำไมอย่างนี้ล่ะแกโอ้
คลอดยาก อ๋อวัวอายุเยอะ
อันนี้เป็นวิถีของสัตว์โลก
อืม
เข้าฝูงไม่ได้
ใครเป็นจ่าฝูงวะเนี่ยแม่เดาว่าไอเนี่ย
นะเออน่าจะใช่เพราะตัวมันใหญ่กว่าเมื่อน
เนาะ
ตัวใหญ่ไข่ตุ้ม
ตัวใหญ่ไข่ตุ้มนู่นข้างบนเนี่ย
เออดูไม่ออกว่ะ แต่ตัวนู้นน่าจะตัวนู้นมากกว่านะ
อืม
โถน้ำสารเข้าฝูงไม่ได้ปะแก
เดี๋ยวมันก็เข้าได้
ปีงแล้วนะ
มันเป็นตัวผู้
3วันที่ผ่านมาก็ออกมาตัวเหมือนกัน
อ๋อตัวเล็กเหรอคะ
อยู่ข้างบนแม่เอาไปซุกไว้อยู่
เหรอ อ๋อ นึกว่ามีจีราฟออกอย่างเดียว
ก็ออกทั่วสวนนะ
อืม ค่ะ
สิ้นปีแต่วัวแดงก็ได้ทุกปีฮะ
อืม
ปีนึงได้ประมาณสัก2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ๋องั้นก็ น่าจะเยอะอยู่
อืม
อ่ะไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า ตรงนี้เป็นจุดของวัวกระทิง โอ้ยโคตรบึกอ่ะ ไม่ใช่ควายมันวัวกระทิง
ฮัลโหลฮัลโหล เขาไม่มี
ฮัลโหล หมูก็ไม่หมูนะ
เขาไม่มีอาหารให้อ่ะ สวัสดี
สวัสดีสมเสร็จ
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ตัวเนี้ยว้าย
เยี่ยว
เฮ้ย
มาตามลม เล็กๆ
จริงๆ ไปไหนมาไหนก็ใส่รองเท้าที่เหมาะสมก็ดีนะ เฮ้ย
เขาจะหาโฆษณาตลอดอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ ก็เผื่อจะมีเข้ามาบ้างอ่ะ เราก็สัตว์ณจุดนี้คือ อะไรหุบเสือป่าอ้าว ดูรูปเป็นเสือแต่บอกสิงโตขาวโอ้ง่วงกันหมดเลย
เบื่อไหมมันยักหน้าเบื่อครับ
เพิ่ง
อืม
คุณอะไรอ่ะ เจอไหม
เมียครับ
อืม
กำลังคุยอยู่เดี๋ยว
กำลังคุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยใหญ่
อืม
สงสัยมันจะฝังกระถาง
<laughs> ให้มันบรุบลงไปเหรอ
เออ แหมสบายใจเฉิบ
กดสายใส่เพื่อน
ฮัลโหล เขาเรียกกันว่าตัวอะไรเนี่ยมีลายด้วย
วิดบีท ใช่ไหม
ไม่ใช่วิดีโอบีไม่ใช่อย่างนี้ นู่นนู่นนู่นวิดีโอบีอยู่นู่น
ไหน
นู่นนู่นใกล้ๆนู่น
ที่นอนอยู่เหรอ
ที่นอนอยู่
มา มาที่เก่งกัน
หายีราฟตัวน้อยรู้สึกจะอยู่ข้างใต้นี้แหละ
เดี๋ยวเล่นตัวใหญ่ก่อน
ตัวใหญ่กว่านะ
แอบจับ ตาหวานหวาน
นี่มันมา ยื่นให้มันยื่น
บนสูงเอามานี่เลย มาดิ โอ้ยลิ้น อ่ะลิ้น อ๋อชอบวันนี้ <laughs> ชอบวันนี้อันนี้อร่อย
อ้าวไซ นั้นต้นไทรอร่อยกว่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เท้าเขา เอาอันนี้อันนี้อันนี้
ให้มันจากไม้เท้า ทำใหม่แล้วนะ
ลิ้นม้วนอ่ะพ่อลองดูอ่ะ นี่ <laughs> ตาหวานมากเลยอ่ะ
ตาว่า
นี่ไงตัวนี้
ทำเขียนขนตายี่ห้ออะไรอ่ะ
อ๋อชอบอันนี้
ไม่ชอบต้นไทรไว้ หญ้าไม่กินหรอก หมดแล้วเลย
อันนี้ไม่เอาเหรอ เฮ้ยฝั่งนี้ก็น่ารักกว่าสองตัว เอาไหม มีแต่แบบนี้
ทำไหนทำไหน
เดี๋ยวไปเอาต้นไทรให้รอแป๊บนึง
ตะกรู่ตะกรู่ วันนี้มาหายีราฟที่เกิดใหม่มาดูตรงนี้
ไหน
นี่ไง
สวัสดี
นี่เกิดเมื่อวานเลย มันไม่เดินล่ะ
เออ
เหนื่อยเหนื่อย
น่ารัก
น่ารักนะ
ยังเล็กอยู่
เราตั้งชื่อว่าน้องอะไรดิเดี๋ยวต้องมีคนตั้งชื่อหน่อยน้องปีใหม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
น้องปีใหม่ น้องฉลู
เออน้องฉลู ยีราฟแล้วชื่อยีราฟชื่อยีราฟแต่ชื่อวัว
อีราฟแต่ชื่อฉลู
การให้อาหารยีราฟ ยีราฟชอบกินต้นไทรนะ หนู หันหลังมาดิ
ถ่ายรูปไปไหม ไม่อยากให้มันอ่ะไอ้นี่มันจะติดแม่
ระวังระวังหนอกมันโดน
เดี๋ยวให้น้องมั่ง โอ้ยน้องมองเอ้า อยากให้ตัวเล็กกับพ่อแม่จะให้ตัวเล็ก
แกกินไปเยอะแล้วเดี๋ยวให้ตัวเล็กมาหน่อยเฮ้ย
<laughs> เอามานี่เอามานี่
ขี้เหนียวว่ะ กินคนเดียวเลย
เอามานี่
ตัวนู้นไม่ได้กินเลย น้ำจะโตได้ไงอ่ะ
เอาไปค่ะ อยากให้ตัวเล็กตัวเล็ก
กินตัวเนี้ย
หนูซื้อทำไม
<laughs> ยีราฟตรงนี้ไม่มีอด กินทั้งวันมาเราจะแอบเอาต้นไทรมาให้ตัวเล็กไม่ให้ตัวใหญ่เห็น
ไอตัวใหญ่มาแล้วอ่ะไอตัวใหญ่มันมาแล้ว
ไปดูยีราฟ
ว่าจะใครกันตัวนี้
มาที่เร็ว เร็วดิ
มีความเกรงใจอ่ะ
โอ้ย
ไม่กินนะพ่อ <laughs> เดี๋ยวมันฟิต <laughs> พ่อเอามาให้มันตอนนี้ได้ปะ พ่อ <laughs> โอ้ยมันอยากกินอันนี้ รับ
รับ เฮ้ยไอตัวเล็กที่เรามาดูวันนี้ครับยืนแล้ว ฮัลโหล สวัสดีสมาชิกใหม่ น้องฉลู โอเคครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เราตั้งใจจะมาดู ยีราฟที่เพิ่งเกิดใหม่เมื่อวานนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
อืม
ก็เราตั้งชื่อให้ว่าน้องอะไรนะ
ฉลู
ไม่รู้เขาจะเอาชื่อนี้ไปตั้งหรือเปล่านะครับเราก็ตั้งไว้ก่อนนะฮะแต่ถ้าชื่อนี้ตรง
<laughs> น้องฉลู
ก็ถือว่า เป็นสิ่งน่ายินดี
อืม
นะครับว่า
น้องฉลูยับรับ
น้องฉลูยับฉลูรับ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> น้องอะไรนะ
ลิ้นพันน้องฉลู
รับหลู
รับหลู
โอเครับหลูเนี่ย
โอเคเป็นรับหลูน้องรับหลู
ครับ
ก็น่ารักดี
เนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่ก็มีกิจกรรมให้ดูมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราไม่ได้วางแผนอะไรกันมาก่อนก็มากะมาดูยีราฟอย่างเดียวเราก็เลยไม่ค่อยได้ดูอะไรมากนะครับก็ไปขับรถดูสัตว์นิดหน่อยแล้วก็ตั้งใจไปดูยีราฟก็ได้ให้อาหารยีราฟกันสนุกสนานกันไป
ใช่ สนุกก็เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวงวดหน้าเรา คิดว่าคงจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะวางแผนมาใหม่
คิดว่า
เพราะว่ามากิจกรรมมาดูช้างอาบน้ำมาดูโชว์นู่นนี่นั่นเขามีเวลากำหนดไว้
จริงๆ จริงๆถ้าครอบครัวแบบพาเด็กๆมานี่น่าจะ happy มากเลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมก็เยอะแล้วก็เขาก็แบ่งโซนอะไรที่มีเวลาให้แต่ละสัตว์แต่ละชนิดมาแสดงความสามารถเนาะแต่คือเราต้องดูเดี๋ยวจะต้องดูเขาเรียกว่าอะไรแผนของสวนสัตว์เขาอะค่ะมันก็จะมีรายละเอียดบอกมันก็จะได้
ครับ อืม ใช่
เที่ยวแบบมีแผนแล้วก็ได้ดูอะไรได้ครบถ้วนด้วยเพราะว่ามีสัตว์หลายชนิดที่บางที
ต้องศึกษามาก่อน
เรายังไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเคยเห็นแต่ในสารคดีอะเนาะ
ครับใช่
อย่างอะไรนะไอ้สี่พี่น้องอะน่ารักมากเลย
ไอ meerkat
เมียแคทน่ารักมาก
น่ารักดีมันซนดิ
น่ารักน่ารัก
ครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นลัดเลาะสำหรับเด็กๆนะฮะก็ครอบครัวครับใครมีครอบครัวที่มีลูก เล็กๆนะครับลูกที่กำลังแบบอยู่ในวัยต้องการเรียนรู้นะครับก็
ใช่
พามาได้ครับมาตั้งแต่เช้าเลย
เปิดประสบการณ์ใช่
อยู่ได้ทั้งวัน
อืม
มีของกินมีอะไรขายตลอดวันแล้วก็ มีกิจกรรมให้ดูได้ทั้งวันนะครับก็น่าจะสนุกสนาน
แล้วก็ส่วนอายุ ปานกลางอย่างพวกเรา ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่า
ปานกลางค่อนไปทางไว้ค่อนไปทางดึก
<laughs> ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราไม่ได้มานานมากอะถ้าถือก็ดูแล้วก็
โหแต่
5 ปี6 ปีแล้วนะ
ล่าสุดแต่สมัยจบมหาลัยใหม่ๆ
เออเอ้ยทำมหาลัยก็หลายปีโขแล้วไม่ใช่แล้วแหละอืมก็ถือว่านานแล้วกันเอาเป็นว่าถือว่านานแล้วกัน
ไม่ใช่ 5 ปีของปี นาน อย่าไปจำมาเลยฮะ
<laughs> ถือว่านานแล้วกันแต่ก็พอมาดูก็ทำให้เราแบบก็สนุกนะคะสนุกถือว่าได้มาเห็นอะไรสวยๆโอ้โดยเฉพาะช้างชื่อเจ้าเปียก อายุ30 ถึง 50 ปีนะ
50
50 ปีเขา
งายาวมาก
งางอ่ะเออไม่ใช่เขานะ
งาเนี่ย
ช้างมีงาช้างมีเขาอ๋อช้างมีงา
เขาเนี่ยเขาควายแล้ว
<laughs> โอเค
ครับผม
โอเคก็งาสวยมากสวยมากๆจริงๆแล้วก็ช้างที่นี่เขาเลี้ยงได้สมบูรณ์เนาะ
ครับ
ลองมาค่ะลองมาช่วยไทยเที่ยวไทยกันเนาะช่วงนี้เพราะว่าโควิดมันยังไม่หมดอะค่ะแล้วก็ในการท่องเที่ยวที่นี่เขาก็มีมาตรการอะไรช่วยในระดับหนึ่งอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ใช่ เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
ฝากใช่ฝากพี่น้องเนาะพี่น้องเพื่อนเพื่อนฝูงนะคะ
ครับ แต่ที่นะเรายืนจุดนี้นี่ไม่มีคนเลยนะเราถึงได้ถอดแมสกันได้นะครับแต่ว่า
ใช่ใช่ ก็ฝากด้วยเนาะ
อยู่ในที่ชุมชนก็ใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆ
อืม โอเค
ครับ
ได้เลยอย่างนั้น
ตอนนี้วันที่
กุมภาเอ้ยเออเอ้ย
2 มกรา 2 มกราคมนะครับก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ชมลัดเลาะทุกท่านนะครับ
เออ โอเค
อย่าลืมนะครับกด Subscribe กด กระดิ่งนะครับแล้วก็กดไลค์เราด้วยและที่ยิ่งแชร์เราด้วยก็จะดีมากนะครับก็
จะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมและสำหรับ ท่านที่สนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์รายการเราครับตอนนี้เรายังไม่ดังนะครับและ
<laughs> ตอนนี้เรายัง
ราคายังไม่แพงนะครับผม ขอบรีบเข้ากันมาครับผมรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าอะไรมาได้หมดครับเรารีวิวได้หมดครับอุปกรณ์จักรยานมอเตอร์ไซค์ได้หมด
<laughs> โอเค
ครับโอเค
อืม
ครับคลิปนี้ลัดเลาะลาไปก่อนนะครับผม
ได้ ไว้เจอกัน
ครับเจอกันใหม่
ทริปหน้านะคะปีนี้ก็
ครับ
plan ไว้เยอะว่าจะพยายามหาที่เที่ยวเนาะ พยายามหาที่เที่ยวก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์นะคะขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย